อาโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Mobile กันอีกแล้วนะครับผม เออ สวัสดี ซี อี โอ เล่กับอีซันนี่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ เออ ซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็เป็น อี พี ที่พิเศษมากๆเลยนะครับผมนะ นั่นก็คือเราจะมาจับสัตว์ร้ายกันนะครับผมนะ ซึ่งสัตว์ร้ายในที่ว่าเนี่ยก็คือเราจะไม่สามารถที่จะแบบว่าจะสร้างอานมันได้เนาะ คือเราสามารถขี่มันได้เลย นั่นก็คือ Dire Wolf หรือหมาป่าดุร้ายนั่นเองนะครับผมนะ หมาป่าที่แบบว่าอยู่กันเป็นฝูงเป็นฝูงแล้วค่อยเขมือบเราที่เกาะน้ำแข็งนั่นแหละเนาะ เออ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไปจับมันกัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคราน อ่า เตรียมคงเตรียมของอะไรให้เรียบร้อยก่อนดีกว่า เออ แล้วลืมบอกไป ตอนนี้เปิ้ลได้สามารถที่จะสร้างบ้านตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เปิ้ลสร้างบ้านใหม่แล้วเนาะ แล้วก็มันยังไม่มีหลังคา <laughs> คือหลังคามันทำโคตรยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไม้เยอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเตาเผาเหล็กนะครับผมนะ แล้วก็ซิมิตี้ ซิมิตี้นี่เอาไว้ใช้แบบพวกโครงคราฟ พวก อ่า อานสัตว์อะไรพวกนี้เนาะ อาวุธที่ทำจากเหล็ก อันนี้ก็คือกล่อง กล่องนี้กูมีแต่ไฟเบอร์หรอ เพอเจอมาก เออ และนี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านเรานะครับผม มีสระน้ำเห็นไหม เออ เดี๋ยวเราจะแบบว่าสร้างแปลงพงแปลงผักอะไรตรงนี้เรียบร้อย อ่า นี่คือทรัพยากรใหม่เนาะ อันนี้ก็คือลูกๆของเรา ดูดิ มีแก๊งแรปเตอร์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็มีน้องพอหัวล้าน แล้วก็มีน้องกาบุที่ อ่า ไปจับใน part ที่แล้วนะฮะ นี่เห็นป่ะ ไงอีริก ไงลูก เออ อีหัวล้านนี่ก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย งาบุ นี่ไง งาบุ แล้วก็มีตัวใหม่นะครับผม อุ๊ย น้อง น้องพรไพลิน level up แล้วเหรอ อัพเลือดแทนให้ก็แล้วกันเนาะ น้องพรไพลิน เออ น้องพรไพลิน ไม่รู้จับมาทำไมอีห่า จับมาประดับบ้าน โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเอาพวกพิษแมงกะพรุน หรือว่าพวกของที่แบบว่ายังเหลืออยู่ที่บ้านหลังเก่าเราเนาะ เดี๋ยวเราจะแบบว่าเตรียมคงเตรียมของไปที่ภูเขาน้ำแข็งกันดีกว่า ตรงนี้แมงกะพรุนเยอะด้วย เออ เดี๋ยวเรากระโดดลงน้ำก่อน ยังไง ล่อมันขึ้นมาข้างบนครับผม เจอพ่อล่อลวงครับ เจอพ่อล่อลวง อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ อะไร อะไร อะไรอะ อยู่ดีๆขึ้นสัญญาณสัตว์อันตราย อะไรวะ งงมาก เออ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรนะ โอเค ใช้หอกก่อนครับผม ยังไง ต้องโดนแทง นี่ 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 เออ แล้วเราก็จะได้แบบไบโอซินมานะครับผม ไบโอท็อกซิน ก็คือพวกพิษแมงกะพรุนนั่นแหละเนาะ ยังไง มา ยังไงมึง ต้องโดนกูฆ่า ต้องโดนกูฆ่านะครับผม นี่เนี่ย โดนกูฆ่า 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 ต้องตายให้หมดครับผม เอ อ ตอนนี้ก็คือเตรียมพงเตรียมของอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปที่ภูเขาน้ำแข็งกันเลยดีกว่ารู้สึกว่าจะมีตรงนี้นะครับผมอยู่ใกล้ๆบ้านเราด้วยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะอีตรงนั้นอุ๊ยน่าจับมากเลยอะไอ้นี่ที่เปล่าที่มันจะแบบว่าปล่อยเหมือนแบบอ่าปล่อยเหมือนหมอกพิษหรือเปล่าอีเนี่ยเออดูดิอยากได้อะแต่ว่ามันต้องใช้ไอ้อียากันแมลงในการให้เทมมันเนาะก็คือว่าตอนเนี้ยเปิ้ลยัง level ไม่ถึงที่จะอัปคานอานมันได้เออโอเคกำลังจะพูดว่าคานอีห่าเพ้อเจ้อการอยู่ในภูเขาน้ำแข็งนะครับมันก็อาจจะอันตรายมากๆเลยนะครับผมในเมื่อที่แบบว่าเราจะหนาวมาแล้วเนี่ยเรายังหิวแบบว่าหิวบ่อยขึ้นด้วยนะครับผมนะอย่างเช่นพวกหิวน้ำหิวเนื้อย่างอะไรเงี้ยคือแม่งหิวตลอดแสดงว่าที่เนี่ยมันต้องมีอันตรายเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้มีหมาป่าไหมวะเดี๋ยวก่อนนะขอดูหน่อยสิโอ้ my god โอ้โฮอันนั้นคืออะไรอะ Alpha T-Rex นี่นาโอ๊ยกูไม่ยุ่งนะครับผมอีนั่นน่ะกูไม่ยุ่งนะครับเพราะว่าอีเนี่ยมันเลือดเยอะมากเลยมันดูเหมือนเป็นบอสของ map นี้เลยเนาะเอออีห่ากูไม่ยุ่งนะครับผม Alpha T-Rex เนี่ยหมาป่าสูญพันธุ์แล้วเหรอวะโอ๊ยหาแม่งไม่เจอเลยอีห่าเจอแต่อะไรก็ไม่รู้และสัตว์อันตรายเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะนั่นมัน T-Rex นี่หว่าอีห่ากูไม่ยุ่งกับอีตัวนี้นะครับผมกูไม่ได้มาจับมึงแล้วกูยังสร้างอานมึงไม่ได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหมาป่ามีอยู่จริงเปล่าเนี่ยที่นี่เนี่ยหรือว่ากูมาผิดที่ผิดเวลาอุ๊ยเฮ้ยเจอแล้วนั่นไงสองตัวมาคือตอนเนี้ยจะตั้งใจว่าแบบจะจับประมาณแบบว่าสามตัวเนาะโอเคตอนนี้เดี๋ยวเราขอแบบเอาอี Simple Bed ตั้งไว้ก่อนนะครับผมเผื่อว่าเราตาย <chuckles> เผื่อเราตายแบบเดี๋ยวเรามาเก็บของได้อะไรอย่างงี้โอเคมาอุ๊ยดูดิโอ้โฮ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 นั่นๆๆๆๆมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเดี๋ยวๆๆๆๆๆๆเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอุ๊ยๆมันโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮมันโอ้โฮอีแรดล้มเดี๋ยวๆๆๆเดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอตั้งจังหวะก่อนมาวันนี้มึงต้องเป็นของกูเดี๋ยวก่อนนะอ่าหมาป่าตรงนี้ใช่ไหมได้นี่ไงอีเวรยิงไปอุ๊ยยิงไปอีกอุ๊ยเดี๋ยวๆๆๆๆๆมาไล่กูมาไล่กูอู้ๆๆๆๆๆๆเดี๋ยวๆๆๆๆๆๆขอตั้งหลักก่อนนะครับผมขอตั้งหลักก่อนมันน่าจะตามเรามานะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวขอหันหลังไปดูแป๊บหันหลังไปดูแป๊บวายอีห่าเดี๋ยวๆๆๆๆๆๆๆฉันจะเอาแกมาเป็นเพื่อนแกอย่ามาฆ่าฉันอย่างงี้ไม่ได้อุ๊ยโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮกูจะตายแล้วครับผมท่านผู้ชมโอ๊ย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 เดี๋ยวอุ๊ยพาราซอช่วยฉันด้วยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวๆๆๆๆไม่ๆๆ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 ๆเดี๋ยวๆกูขออิฟก่อนกูขออิฟก่อนเดี๋ยวๆๆๆเดี๋ยวๆอย่าฆ่ากูสิอย่าฆ่ากูอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตา ย กูจะมากู้ศพอีห่ากูมาเจอเสือเฉยเลย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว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 ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการกับอีเสือตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันมั่นหน้าเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มา กูใช้ลูกดอกยาสลบนี่แม่งเลย ยังไงมึงจะหนีไปไหนหืม ยังไง มึงจะวิ่งวนอย่างนี้ไม่ได้ นี่แน่ นี่แน่ยิงแม่งหนึ่งที ยังไง ขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย เอาอีห่ายิงไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แน่ยิงแม่ง ยังไง พ่อคือ Angel Woman ยังไงครับ นี่แน่จริง ยิง ยังไง อุ๊ยอุ๊ยหนีแล้วเหรอ หนีแล้วเหรอ หนีเก่ง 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 จะหนีไปไหนอีเวน หนีไปไหน มา ไล่ตามเลยครับผม ไล่ตาม จังหวะนี้ไล่ตาม มึงจะสลบหรือยัง เดี๋ยวกูขอเนื้อมึงหน่อยนะ ถ้ามึงสลบ ยังไงมึง หนีไปไหน ขอ ยิงปักหน้ามึงทีหน่อย อุ๊ย แม่งยิงไม่โดน ยังไงมึง ขอ ตอนนี้แหละ มึงน่าจะล้ม ต้องล้มแล้วนะครับผม เออ ล้มไปเลย วาย อุ๊ย เดี๋ยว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 อีนี่เสือก โอ้ อีดิวโล มึง ยังไง อือ คือต้องตายนะครับผม อีห่าขี้เสือกจังเลยเนี่ยอีนี่ คนอื่นเขากำลังทำงานกับเจ้าหน้าที่ มาเสือกได้ยังไง อ่า เนี่ย ตอนแรกว่าจะจับเสือนะ ฉันอยากจับแกมากเลย แต่ฉันขอฆ่าแกหน่อยนะ นี่แน่ เออ ตุยหาบเลย นี่แน่ ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย ฉันต้องการเอาเนื้อไปให้หมาป่า ตอนนี้เราก็เจออีตัวการทั้งสองตัวแล้วนะครับ ที่ทำเราตายเมื่อกี้ นี่แน่ยิงไปก่อนเลยครับผม เราจะจับมึง ฉันต้องการจับแก นี่แน่ยิงไปก่อน แล้วอีนั่นเสือกอะไรด้วยในอีตัวดำดินน่ะ เออ อยากโดนฆ่าใช่ไหม นี่แน่ ฉันต้องการยิงแก ฉันต้องยิงแก นี่แน่ ต้องยิงนะครับผม ยังไง หนี อู้อู้มันเริ่มจะสลบแล้วสินะ ยังไงมึง เออ ล้มไปแล้วนะครับผมหนึ่งตัว อ่า ยังไงครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่ง อ่า นี่ไง นี่ไง อีกตัวหนึ่งวิ่งมา เดี๋ยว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 ขอขึ้นไปก่อน อุ้ย แล้วเราหิวข้าวด้วยประเด็น อุ้ย อีนี่มันตัวดำดินนี่หว่า มาทำไมวะ ไม่เข้าใจ อู้ อ่า นั่นไง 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 วิ่งตามมาแล้ว ยังไงมึง อีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ในอีเวนยิง ยิง อีเวนยิง ยิง ยังไงเนี่ย ยาสลบกูจะพอไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ อู้ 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 เอา เริ่มหนีแล้ว เริ่มหนีแล้วแก เริ่มหนีแล้ว ยังไงมึง ยังไงมึง ขอยิงหน่อยอีเวน อ่า กระสุนหมดแล้ว แสดงว่านี่เนี่ย ยี ตี ตี ต้องใช้หมัดแล้วนะครับผม จังหวะนี้ เออ ล้มไปดีวาย <laughs> แกจะมาเป็นทาสของฉันซะ อีหมาป่าหน้าโง่ อุ๊ย ตรงนั้นน่าจะไปตบกับไทรเซราทอปส์อยู่ ไม่เป็นไร เราต้องไปยุ่งกับมัน อุ๊ย อันนั้นหายหมดเลยว่ะ ห่า เดี๋ยวเอาเนื้อสัตว์ใหญ่ก็ไปก่อน เออ เนื้อมันน่าจะชอบกินนะ ดูดิ เราได้ตั้งสองตัวเลยเนี่ย ยิงปืนนัดเดียวได้หมาป่าทั้งสองตัว ดูหน้ามันดิครับ เออ ดูดิ รูปร่างหน้าตามันแบบเป็นหมาอย่างเดียวเลยนะครับผมนะ ก็คือหมาทั่วไปนี่เอง อีนี่ก็คือแบบหัวมุดอยู่ใต้ก้อนหิน มึงไม่ให้กูแบบว่าดูหน้ามึงหน่อยเหรออีเวน โอ้ย ตอนนี้ก็คือแบบพิษแมงกะพงแมงกะพรุนอะไรของเราก็คือหายหมดเลยนะครับผม แม่งเอาไปไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวขอกินเบอร์รี่ยัดก่อนนะครับผม สงสัยต้องใช้วิธีเดิมแล้วล่ะ ก็คือยัดเบอร์รี่ดำให้มันแดกนะครับผมนะ มันจะได้แบบว่าหลับนานๆ เออ อีนี่ก็กินเข้าไปนะครับผม ไม่ต้องตื่นขึ้นมา เวลาล่วงเลยผ่านไปนะครับผม ดูดิ มันเหลือตั้ง เก้าสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ อีนี่น่าจะได้แล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองตื่นขึ้นหน่อยดิ ตื่นขึ้นมา ฉันต้องการจะขี่นายโดยด่วน ดูดิ กระดูกแตกแล้วนะครับผมนะ แล้วก็หมดแรงมาก เออ ในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะครับผม หมาป่าตัวแรกของเรา เออ อีนี่ตั้งชื่อว่า วูดดี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพิมพ์ชื่อก่อน โอเค วูดดี้ เฮ้ยหนูเข้ามานี่สิ <chuckles> เออ ตั้งชื่อเป็นวูดดี้แม่งเลยนะครับผมนะ เออ เรียบร้อย เราได้หมาป่ามาครอบครองแล้วนะครับผมนะ ดูดิ เออ นี่เท่มาก เท่มาก แต่เราต้องรออีตัวนี้ตื่นขึ้นก่อนนะครับผมนะ เพราะว่า อ่า มันยังไม่ตื่นเลยนะฮะผม ดูดิ มันยังแบบว่าครึ่งหนึ่งอยู่เลยนะฮะ เออ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันดีกว่านะครับผมว่าน้องจะตื่นทันไหม อ่า และแล้วน้องก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับผม น้องหมาป่าสีขาวของเรา จริงๆคือกูตัดคลิปเองเออ <chuckles> เดี๋ยวเราตั้งชื่อว่าบัสดีกว่านะครับผม แม่งมาเป็น Toy Story เลยอีเวน ตอนแรกเนี่ยเปิ้ลจะจับมาประมาณสามตัวเนาะ เดี๋ยวก็ อ่า คลิปนี้เนี่ยขอจับแค่สองตัวก่อนนะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปจับทีหลังดีกว่า เออ ไปจับตอนหลังไมค์ มีแบบนี้ด้วยเหรออีเวน เดี๋ยวเราพาอีสองตัวนี้กลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผม เพราะว่าบ้านมันก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไปกันเถอะพวกเรา นี่เราเห็นแมมมอสอยู่ข้างหน้าน่ะ เราควรจัดการมันนะครับ โดยการฆ่ามันทิ้งแม่ง จัดการมันเลยลูกๆ ได้เลยครับพ่อ เดี๋ยวผมจัดการเอง อุ๊ย โอ้โห โอ้โห กระเด็น กระเด็น เดี๋ยวพ่อช่วยลูก เดี๋ยวพ่อช่วยลูก เดี๋ยวลูกตาย อุ๊ย เดี๋ยว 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 อุ๊ย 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 กูเนี่ยแหละจะตาย กูเนี่ยแหละจะตาย ยังไง อุ๊ย โอ้โห กระดูกแตกเลย เดี๋ยว เฮ้ย ฆ่าได้ไหมนั่นน่ะ ลูกสู้ได้ไหม แมมมอสอะ เออ ตุยห่ากันให้หมดเลยนะครับผม กูเกือบตาย อีเวน ฮะ ฮะ เป็นไงบ้างครับพ่อ ผมเก่งมากหรือเปล่า เออ กูจะตายแล้วลูก <chuckles> พ่อจะตายแล้วลูกเอ้ย โอ้โห อีนี่คือยืนแบบก้อนหิน ไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะลูก เหี้ย <chuckles> ให้ลูกๆดีเลือดก่อนนะครับผมนะ อีห่าเอ้ย โอ้ โอ้ย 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 น่ากลัวจังเลยลูก โอ้โห อีนี่ก็จะตายนะครับผมนะ โอเค ให้มันกินแบบว่าเนื้อก่อนดีเลือด เออ <chuckles> โอ้ยกระดูกแตกเลยอะเมื่อกี้นี้ไปลูกเราไม่ต้องไปซ่าที่ไหนละกลับบ้านดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเราขอแวะที่กระท่อมตรงริมชายหาดก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยกลับบ้านหลักของเราดีกว่าไปเดี๋ยวเราขอไปนอนก่อนเนาะ เช้าแล้วโอ้โฮ เช้ามากแล้วก็หิวมากด้วยนะครับผมไป Buzz Lightyear กับอ่า Woody อุ๊ย Woody level up เลยเหรอโอเคอัปเป็นเลือดให้ลูกดีกว่าเนาะเออดูดิท่ามันน่ารักมากอะเวลาเรา level up อะโอเคลูกบัสเออโอเคเดี๋ยวเราขอขี่ Woody ดีกว่าเนาะไปลูกๆเดี๋ยวพ่อจะพาเรากลับบ้านของเราเดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเพื่อนๆไป วิ่งกันเถอะพวกเราเออบ้านเราก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละไม่ต้องไปไหนหรอก เอาล่ะทุกตัวเห็นอะไรมั่งหรือเปล่ามันคือดิโลผู้ขัดขวางการเข้าบ้านของเราฆ่ามันซะนี่แน่ฆ่ามันเออตายไปเลยเออมีการหอนด้วยอีห่าหอนเก่งหอนเก่งเพิ่ม buff ยังไงอุ๊ยอุ๊ยอีข้างบนอีข้างบนจะแก้แค้นเพื่อนยังไงจัดการมันเลยวูดดี้ได้เลยครับพ่อผมจัดการมันยังไงไม่ต้องอุ๊ยมันพ่นมันพ่นพิษใส่วูดดี้เออฆ่ามันยังไงเอาอีนี่อีนี่ต่ออีนี่ต่อเอาเลยบัสบัสฆ่ามันลูก เออฆ่ามันไปซะอีเวรเออซึ่งถ้าแบบว่ามีหมาป่าแบบว่าเป็นฝูงเนี่ยมันจะได้เพิ่ม buff ให้เรากัดแรงขึ้นเนาะเออถือว่าเป็น buff ที่ดีที่สุดเหมือนกันเนาะอาตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะดูดิเอาล่ะทุกตัวนี่คือเพื่อนใหม่ของเราทั้งสองตัวนั่นก็คือ Woody กับ Buzz Lightyear สวัสดีครับทุกคนเออดูหน้ามันดิหน้าแต่ละคนคือแบบบ้าบอคอหอยทอดมากแล้วพ่อกูจะตายแล้วเนี่ยอีเวร <chuckles> คนเป็นพ่อจะตายแล้วนะครับผมนะมีอะไรให้พ่อกินมั่งไหมลูก <chuckles> โอ๊ยหิวเอาไข่มากินหน่อยสิ
พ่อเอาไข่ผมไปทำไมอะครับ
เออเรื่องของกูน่ะอีเวรโอเคให้มัน stop อยู่ตรงนี้หมาป่าของเรา stop เออเรียบร้อย อาเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับการจับหมาป่าของเรานะครับผมคือจะบอกว่าตอนแรกว่าเปิ้ลจะจับแค่ประมาณสามตัวเนาะแต่ว่าแค่คลิปเนี้ยคือเปิ้ลจับได้แค่สองตัวนะครับผมเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเปิ้ลไปจับทีหลังก็ได้โอเคยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยเร็ว Woody กับบัสบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกด Subscribe ให้พ่อด้วยนะครับ